เสียงเธอเหมือนหมูเลยอ่ะ
สายันสวัสดิ์ฉันเคทรักจะเสิร์ฟโต๊ะคุณค่ะ
โลล่ะ ไม่อยากรู้ว่าทำงานที่นี่
ใช่ทำงานที่นี่มาตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดจะสั่งอะไรดีคะ
ให้เขาสั่งดีกว่าค่ะ
ว้าว
อู้นั่นเพลงโปรดฉันแหละอยากเต้นรำมะ
อยากอยู่แล้ว
ว่าไงโลล่า รู้ไหมผมประดิษฐ์เครื่องปอกแครอท ดูขี้โม้ไปหน่อยเราไปดูหนังกันไหมคืนนี้อ่ะน่าเบื่อมากคุณมีใบหูที่สวยมาก perfect
เย่เย่เย่โอ้ สาวที่ไหนนะใส่ชุดแดงๆสาวที่ไหนเธอดูท่าจะแรงดูผิวเผินคงไม่รู้ในใจแต่คงจะมีคนเดียวที่คู่ควรเธอไงทิ้งเขาซะเขามัน fake ตัวจริงบอกว่าให้ทิ้งเขาซะเขามัน fake ตัวจริงบอกว่าให้ทิ้งเขาซะเขามัน fake ตัวจริงและคืนมาหาสาวที่แค่เธอคนเดียวแท้ๆจนพังเข้าไปในห้องเธอ
เธอทำอะไรอ่ะ
พยายามชิงคนรักกลับ
บอกว่าให้ทิ้งเขาซะ
แฟนเฟิร์นที่ไหน
แดฟฟี่
แดฟฟี่ไม่ใช่แฟนเธอ ฉันต่างหากเป็นแฟนเธอ
พูดอีกทีสิ ไม่เป็นไรฉันบันทึกเอาไว้แล้ว
ฉันเป็นแฟนเธอโอ้ไม่นะ ฉันเป็นแฟนเธอ ฉันเป็นแฟนเธอ
บัคส์นายมาทำอะไรที่นี่
เรามาเดทกันเขาเป็นแฟนฉันฉันเป็นแฟนเขา
แฟนกันต้องคู่กัน
นึกว่าเธอเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ว้าว ความจำดีจริงๆเราควรทำอะไรรู้ไหมเดทควบคืนพรุ่งนี้เลยชอบอาหารไทยมะ
ย่าชอบชอบเยี่ยมเลย
ชอบเยี่ยมเลยน่าจะสนุก
เยี่ยมเลยใช่ไหม
ดีนะ
นะ
งั้นเราไปกันเถอะกินอะไรดี นึกเมนูไว้หรือยัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย